เข้าสวนมารอบเย็นๆ มาเดินดู ว่าปลูกของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปลูกลงไป มันได้กินหมดนะทุกคน แม้แต่ปลูกตะไคร้เนี่ย เมื่อ 2 เดือนที่แล้วปลูกตะไคร้ 2-3 เดือนที่แล้ว ก็ใกล้แล้วค่ะทุกคน ใกล้จะได้ใส่ต้มยำ หรือว่าเก็บไปใส่ต้มยำก็ได้แล้วด้วยนะ การปลูกเกษตรผสมผสานกันไปนะ มันจะเป็นพี่เลี้ยงนะ เป็นพี่เลี้ยงแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปเองในสวน การทำเกษตร บางครั้งเราจะทำแบบทฤษฎีไม่ได้นะ มันต้องปฏิบัติเนาะ ทฤษฎีคือเราเปิดตำรามาแล้วก็ไปเรียนรู้ที่ในตำราเอามาทำ บางทีมันก็ไม่ได้ผลนะคะทุกคน เราก็ทำแบบภาคปฏิบัติเนาะ เนี่ยอย่างเราปลูกต้นไผ่นะ ปลูกต้นไผ่นี่ เราก็ปลูกแจมไปในเขาเรียกสระเนาะ สระ แล้วก็ปลูกต้นกล้วยไปในร่องที่เราปลูกทุเรียน มันก็จะเป็นพี่เลี้ยงกันนะ ว่าถ้า 6 โมงไปนะ อันนี้ 6 โมงเย็นเนาะ ต้นกล้วยจะไม่มีปัญหาเด้อ เราปลูกนิดเดียวแต่มันกระจายลูกออกมานะ ต้นกล้วย นี่ต้นกล้วยเราเมื่อ 2 ปีนะทุกคน นี่ 2 ปีเราตัดไปรอบหนึ่งแล้ว ต้นกล้วยนี่จะปลูกง่ายที่สุด กล้วยมันจะไม่มีโรคภัยอะไรมากระทบนะต้นกล้วยนะ แต่ถ้าเป็นต้นนี้เราปลูกปีที่แล้วนะ อีกไม่นานต้นนี้เดี๋ยวมันก็จะได้กินลูก ต้นนี้ได้กินลูกแน่นอนนะทุกคน ต้นนี้มันได้กินลูกแล้วก็ปีหน้าเนาะ แล้วก็โคนของต้นกล้วยเนี่ยก็จะเป็นปุ๋ย เขาเรียกว่ามันเป็นพี่เลี้ยงทุเรียนนะทุกคน เป็นที่พี่เลี้ยงทุเรียน แต่ถ้าเป็นตอนเย็นๆ อากาศแบบนี้ ต้นทุเรียนมันจะเป็นต้นทุเรียนที่นอนเนาะ ทุเรียนนอนใบมันจะไม่ค่อยสดชื่น ทุเรียนจะนอนประมาณ 4 โมงก็เริ่มนอนแล้วนะ 4 โมง 4 โมง 5 โมง 6 โมงอะไรอย่างเงี้ย ใบมันจะไม่ค่อยสดชื่นนะคะทุกคน เราเดินมา เราก็ต้องระวัง เพราะว่ามันค่ำแล้ว กลัวว่าจะเจออะไร เนี่ย ใบมันจะนอน ช่วงทุเรียนนอน วันก่อนให้เคมี ต้นนี้มันใกล้น้ำ มันได้ละอองน้ำจากน้ำสระอยู่ตรงนู้นสระ ใบก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อีกต้นหนึ่งนะ มันไม่มีน้ำค่ะทุกคน ใบมันจะระงองระแงง จะหาวิธีการต่อน้ำก็ไม่ไหว ต้นทุนมันสูง ปลูกทุเรียนเนี่ย ต้นทุนสูงมากเลยนะทุกคน วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังการทำเกษตรนะเนาะ ทุเรียนน่ะ เขาจะนอนประมาณ 4 โมง 5 โมง 6 โมงอะไรอย่างงี้ 4 โมงก็เริ่มนอนแล้วค่ะทุกคน เราปลูกกล้วยเราไม่คิดหรอกว่ามันจะเต็มสวน อากาศในสวนอย่างนี้ แต่ตอนนี้กล้วยมันขยายพันธุ์ของมันไปเองนะ กล้วยนะ มันขยายง่ายอ่ะ ปลูกต้นเดียวมันได้หลายๆต้น ทำเกษตรนะ เราถ้าไม่ขี้เกียจเนาะ เราปลูกไม่ผิดที่หรอกค่ะ เราปลูกอะไรมันก็ได้กินอันนั้น อย่างเราปลูกกล้วยไอ้นี้ กล้วยเล็บมือนาง เราเห็นไหม เราก็จัดกระจายปลูกในสวนเรา แต่สุดท้ายมันก็ได้กินทุกต้นนะคะทุกคน วันก่อนนี้มันตัดไปแล้ว นี่ก็ได้แล้ว ได้ลูกอีกลูกหนึ่งนะคะ เนี่ย แบบนี้เราก็ต้องหักมันออกไปเนาะ เพราะเวลาเรามาเห็นหักออกไปลูกมันจะได้ใหญ่ จะได้โตค่ะทุกคน ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่รับชม